สวัสดีค่ะมา โอ้ยนานเลยไม่ได้เจอกัน ไม่ค่อยว่างเด้อยายไม่ค่อยว่างดูดิ เล็บยังไม่มีเวลาจะทำเลยเพราะว่ายายจะเปลี่ยนบ้านนะยายจะย้ายบ้าน ก็เลยต้องเก็บของ เก็บของ เก็บไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จเลยวันหนึ่งก็เก็บได้นิดหน่อยวันนี้เราจะมาทำกระเป๋าใบนี้กัน อ่าแต่ว่า เราจะถัก เราจะถักซิป เราจะถักตั้งแต่ซิปลงไป เราจะถักซิปลงไป เราก็จะถักลักษณะนี้กระเป๋าก็จะอยู่ลักษณะนี้แต่ยาวยาวไม่ถึงนี้เราจะทำตามซิปนี้ แค่ซิปนี้ เข็ม เราจะใช้เบอร์สามทับศูนย์พอเนาะ ไอ้เบอร์สามทับศูนย์ เข็มทองสองหัว ให้เบอร์สามทับศูนย์ สามทับศูนย์ แล้วอันนี้ที่เราจะเย็บแทงทะลุซิปก็ เบอร์อะไรนี่ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้าเพราะเวลานี่ตัวนี้เราจะเอาไว้แทงทะลุนี่ เวลาเห็นไหม เราจะใช้เข็มเล็ก นะ วันนี้เราจะมารีวิวนี้ให้ดูซะก่อน อ่า อุปกรณ์แต่เราจะทำลักษณะนี้กระเป๋าใบนี้ มีซิป แล้วแต่ใครชอบสั้นชอบยาว มีเข็มสองเบอร์ มีด้าย อันนี้ใช้ด้ายใหญ่เลยนี่เป็นด้ายอะไรนี่เป็นด้าย สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต ของจีนเหรอ ก็ไม่รู้ด้ายอะไรเนาะ เราก็อ่านไม่ออกนะจ๊ะ เพราะว่าเราให้เพื่อนสั่งให้ เพื่อนสั่งให้นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเส้นใหญ่ เราจะใช้เส้นใหญ่ ใช้เส้นใหญ่ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเราเราจะขึ้นขึ้นซิปก่อนเนาะ มองเห็นไหม เราจะเอาตรงกลางนี่แทงทะลุไปแทงทะลุนี่แทงทะลุ เอาเข็มเอาด้ายมา แต่ว่านี่เข็มเข็มเล็กก็จะดึงยากหน่อย เราก็แทงด้ายนี่ทะลุขึ้นมา อืม ดึงผ่าน นี่นะ ต่อไปก็แทง ต่อกันเลย ค่อยๆดึงนะอ่ะ ดึงให้เขาสูงหน่อย ดึงให้ให้ให้ตัวซิปนี่ไม่ ค่อยๆเนาะ ก็จะยากหน่อยนะ เราก็จะแทงต่อกันไปเลย ดึงขึ้น ดึงผ่าน แทงให้เรียงกันไปเลยอ่ะ นี่ แทงทะลุ เหมือนกับเราถักนี่แหละ อ่ะดึงดึงให้เขาขึ้นดึงผ่าน แทงให้เขาเสมอกัน แทง ดึงไหมผ่านดึงขึ้น เพราะว่าเข็มเล็กแล้วนี่เป็นเป็นได้ เนี่ยก็เราก็จะดึงยากหน่อยนะ แทงทะลุ ดึงผ่าน เอ้า อืม เดี๋ยวก่อนนะ อืม มองทันไหม แทงผ่านไป นะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เราจะถัก เราจะมาเจอกันตอนถึงนี้ ถึงหัวมุมนี้ มา ทีนี้เราก็มาถึงมุมนี้แล้ว มุมนี้เราจะ อ่า ทีนี้พอมาถึงมุมนี้แล้วนะ มันก็จะงอๆหน่อยเนาะ เพราะว่า ได้มันเส้นใหญ่ เราจะถักโซ่ไปอีกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอหกแล้วใช่ไหม พอเราถักโซ่หกแล้วเราก็จะมาตรงนี้ เราจะข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ให้มันตรงกันเนาะหนึ่งนี่ที่หัว แทงลงไปเลย พอมาถึงฝั่งนี้เราก็แทงให้มันตรงกัน เลยหัวเข็มไปนิดหนึ่ง ตรงกลางเหมือนเดิม นี่ แล้วก็ดึงขึ้น ทำเหมือนฝั่งนู้นแหละนะ อ่ะ เห็นมองเห็นไหม โอ้ย เราก็มองแต่งาน เราไม่ได้มองมือตัวเอง นี้ก็เหมือนเดิม ถักเหมือนฝั่งที่เราเริ่มขึ้นมานั่นแหละ แทงดึงผ่าน ดึงยาวหน่อย ให้มัน อ่ะ เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันนะ นะ นะ เขาก็จะหยุดตรงของของเขา นี่คือที่ข้างหัวซิป ซิป เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย แต่ถ้าขึ้นซิปตรงนี้ถ้าเร็วไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น ถ้าเสร็จอันนี้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาจะเอาซิปอีกตัวหนึ่งมาขึ้นให้ดูก็ได้นะคะ นะ เหมือนกันไหมเหมือนกันเนี่ยฝั่งนี้สองฝั่งข้างหลังข้างหน้า เพราะว่าเราต้องใช้ เข็มเล็กหัวเล็กเพราะเราจะแทงผ่านไม่ได้ถ้าเราใช้เข็มหัวใหญ่นี่เราจะแทงไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ซิป เนาะ เอา เอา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  เอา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 พูดมากก็เลยเป็นอย่างนี้ ไอ้ยะ โอเคก็อย่างนี้นะเราก็จะทำไปเหมือนตะกี้นี่แหละเราก็ทำแบบนี้ไปจนถึง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนสุดนู่นเลยจบงาน จบตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันจบตรงนี้ โอเคทีนี้เราก็ จบแถวแล้วนะเราถึงถึงนี่แล้วเราก็จะขึ้นมาเหมือนฝั่งโน้น ขึ้นโซ่หกหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกพอหกแล้วเราก็หมุน หมุนที่นี่เราจะมาลดห่วงติดกับหลักแรก ลดห่วงก็คือนี่หลักหนึ่งเราแทงทะลุ ดึง ดึงไหมผ่านนะนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เราดึงไหมผ่าน นี่คือ อันนี้คือวิธีที่เรา ขึ้นตัวงานไปพร้อมซิปโดยที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งติดซิปทีหลัง อันนี้เราจะเย็บข้างบนลงข้างล่าง เย็บซิปลงข้างล่าง แต่งานตัวนี้งานตัวนี้เราจะเย็บวน แล้วเราใส่ซิปทีหลัง แต่ตัวนี้เราจะใส่เราเย็บไปพร้อมซิปก็จะไม่ต้องมาเสียเวลา โอเค คลิปนี้เราก็จะจบแค่นี้ เราจะจบงานแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปต่อ อี พี สอง เนาะ อี พี สอง โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี สองค่ะไปไป